สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Potion Craft ครับผมและนี่ก็เป็น part ที่สี่แล้วนะฮะโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม มาหลังบ้านเรามีอะไรบ้างครับผม พืชพันธุ์มีแค่นี้เหรอหมดแล้วเหรอ หมดแล้วครับผมโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราเราต้องไปดูตลาดก่อนนะฮะว่า เขาต้องการอะไรบ้างแล้วค่อยไปครับ มาดูเนะโอ้โหโคตรแพง อุ้ยแต่นี้คือวาร์ปได้แล้วนะ มันน่ามันน่ามันน่าโดนซะจริงๆเอาสักหนึ่งเอาสักหนึ่งอันละกัน ต่อรอง ไอ้แร่นี้มันมีประโยชน์มากเลยผมอยากขุดแร่เองได้บ้างจังแล้ววะ โอเคครับ กับจบบทสนทนาต่อไปจะเริ่มขายของแล้วดีใจที่ได้พบกับเพื่อนเพื่อนออกล่าหมูป่ากันมั่นใจว่าคงล่าได้ทักตัวสองตัวเป็นอย่างน้อยข้าจะเอามันไปขายที่ตลาดแต่อยากจะย่างกินสักตัวในป่าเลยอยากได้อะไรมาเป็นเชื้อเพลิงไว้นานๆไม่งั้นแผนการของข้าคงล่มหมดแน่ๆครับผมแน่นอนท่านจะต้องเอาไฟไปนะ โอ้โหแล้วเหลือแค่นี้ ตายแล้ว เอาไฟไป ขอให้มันคุ้มค่าดีเถอะ อืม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 โอเคสี่สิบสองครับผม ว่าไงพวกข้าพยายามจะจับปลาดุกตัวหนึ่งเชื่อไหมล่ะปลานั่นพ่นไฟใส่ข้าคราวก่อนเอาซะเบ็ดข้าละลายไปแทบทั้งคันเลย ข้าขอน้ำยาเยือกแข็งให้ข้าทำมาทำเป็นเหยื่อได้ไหมถ้าปลานั่นมันกินเข้าไปบางทีมันอาจจะพ่นไฟไม่ออกก็เป็นไปได้กระมังเฮ้ย น้ำแข็งเหรอข้าจะมีวัตถุดิบพอไหมล่ะท่านเฮ้ยมีพอดีเอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้ดิ เฮ้ยมีอันนึงพอดีเลยท่านโอ้โห โอ้เป็นความโชคดีของท่านแล้วแหละบอกเลย ปลาพ่นไฟงั้นหรือไม่เท่านั้นนะข้ายังโชคดีเสมอเรื่องปลาแปลกๆข้าเคยจับ ปิรันย่าได้ขนาดปลาซอมบี้ก็ยังเคยเพราะงั้นปลาพ่นไฟก็ไม่ใช่ของใหม่สำหรับข้าดอกเฮ้ยของจริงต่อรองไป ชึบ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 โอเคยี่สิบเอ็ดครับผม ข้าเพิ่งไปทะเลาะกับพวกโจรมาและโดนบางคนปลดอาวุธเอาได้ข้าเลยต้องลับมีดของมันด้วยมือเปล่าก็อย่างที่เห็นแหละข้าชนะการต่อสู้แต่มันก็ทิ้งบาดแผลลึกไว้ข้าต้องรักษาโดยด่วนโอเคครับผมรักษาโดยด่วน จัดไปสิโหเหลือคนเดียวแล้วท่าน ท่านมาเป็นคนสุดท้ายพอดีของวันนี้หรือเปล่า มันสุดๆเลย สิบห้าครับผมไป โอ้ยพ่อขายเห็ดมาอีกแล้ว พ่อขายเห็ดมีเห็ดถูกๆให้ข้าบ้างไหมอะเฮ้ย อันนี้ครับ สองอันสามอันโหแพงมากแพงมากๆโอเคต่อรองดูครับ ขอถูก โอเคได้ในค่ะยี่สิบครับผม กลับไป จบการสนทนา อยากได้ดอกไฟมากกว่านะตอนนี้ แมลงสาบบุกห้องใต้ดินข้าพวกมันวิ่งผ่านไป ทั่วตู้เก็บอาหารและเข้าไปในกระสอบข้าวเปลือกด้วยแย่ชะมัดข้าอยู่ที่นี่ไม่ได้ข้า ขออะไรสักอย่างที่กำจัดพวกไอ้แมลงพวกนี้จนให้มันสิ้นซากครับผม อะไรดีล่ะกดไหมล่ะยาพิษเหรอ อ่าไม่เอาอีกยาพิษไป เฮ้ยยาพิษก็ไม่เอาอ๋อยาพิษอันนี้คือยาพิษยาพิษปลอมมั้งผม อืมนี่ครับ ปง เอาไปยาพิษ โหต่อรองไม่ได้แล้วอ่ะ เสียใจเอาไป ข้าหลงรักชายหนุ่มคนหนึ่งแต่เขาไม่รู้สึกแบบเดียวกับ แบบเดียวกันข้าทำให้เขาคลั่งแทบตายข้าต้องการน้ำยาที่ช่วยเอาชนะใจเขา เอาน้ำยาที่ช่วยเอาชนะใจเขาเหรอ น้ำยาชาร์มมิ่งอะเด เฮ้ยเรามีเหรอเรายังไม่น่าจะมีหรือเปล่าดูก่อน คือผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรง ไม่ใช่นี่แน่นอน อันเนี้ยผมว่าอันเนี้ย เนี่ย โหไปไงอะ <laughs> มาลองดูเออเรามี อันนี้เหลืออยู่แถบหนึ่งเนาะ ไปไงครับผม ชาร์มมิ่ง อ่า จะไปถึงไหมวันนี้ โอ้โหแน่นอนเลย บอกเลยว่าเหนื่อย ข้าขอไม่ทำแล้วกันนะท่านขอโทษจริงๆ <laughs> ลบหนึ่งดาว ข้ากำลังออกล่าผีกูลโบราณลูกธนูแฉลบออกจากตัวมันไป และมันยังไม่รู้สึกร้อนหนาวเลยด้วยซ้ำผู้คนกล่าวว่ามันเป็นอมตะแต่ข้าเคยเห็นมันวิ่งหนีพายุไปหลบในรังมันกลัวฟ้าร้องฟ้าผ่าข้าขอน้ำยาที่มีธาตุอย่างนั้นให้ข้าด้วยเถิด ข้าจะสาบานว่าจะกำจัดผีร้ายตนนี้ให้ได้เฮ้ยข้ามีสายฟ้าปะ อืมสายฟ้าไม่มี เฮ้ยเรามีอันนี้โอ้โหแต่เราไม่พออ่ะ เราขาดอันเนี้ยครับผมส่วนผสม ที่สุดยอดไปเลยอ่ะ เฮ้ยเสียใจ ติดลบอีกแล้ว มีใครสักคนเกิดไปเห็นในสวนดูสภาพแล้วไม่เหมาะกับคนขวัญอ่อนแน่ๆเขาอยากได้ดอกไม้และต้นหญ้าที่โตขึ้นรวดเร็วพอจะกลบเกลื่อนร่องรอย น้ำยาโตไวน่ะเหรอแต่ข้าจะเป็นคนเลวเลยนะ อันเนี้ยน่ะเหรออ้าวแต่ข้าทำไม่ได้ครับผมขอโทษจริงๆโอเคได้เป็นคนดีครับผมแต่คนเลเวลความนิยมโคตรน้อย โอเคครับผมหมดไปหนึ่งวันอีกแล้วครับผมปะเราไปนอน บ้าจริง คือวัตถุดิบตอนนี้น้อยมากครับผมมา เริ่มวันใหม่แล้วใช่ไหม เราลองไปดูที่นี่กันก่อนครับผม ที่นี่คือยังทำอะไรไม่ได้นะ แต่ดูเห็นไหม เห็น เห็นข้างหลังไหมฮะ นี่คือแบบสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเราทำสำเร็จนะ มาเก็บ บวกสาม บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกสี่ครับผม ครบครับผม ไป หวังว่าจะไม่ขอพิสดารมากนะวันนี้ สวัสดี ข้าคือคนขายผลไม้ และข้าต้องขนสินค้าเป็นระยะทางไกลอยู่เสมอ ผลไม้บางชนิดสุกงอมเร็วมากระหว่างทาง เนื่องจากความร้อนสหายข้าบอกว่าข้าควรใช้น้ำเยือกแข็งเทไว้ที่ก้นเกวียน เพื่อให้ได้ผลไม้สดอยู่ได้นานหลายวัน ท่านพอจะมีน้ำยาแบบนั้นบ้างหรือไม่ล่ะ ข้ามีน้ำยาเยือกแข็งอยู่หนึ่งอันพอดีพอดีเลยครับผม เอาไป โห แต่ทำไมราคาเขาให้น้อยจังอะ ใจร้าย โห ต่อรองอะไรขนาดนั้น ยี่สิบสาม ครับ สวัสดี หน่วยของข้ากำลังเตรียมเข้าโจมตีค่ายกองโจรในวันพรุ่งนี้ ข้าอยากจะบุกเข้าหาพวกมันตอนกลางคืน เมื่อหัวหน้าข้า เมื่อหัวหน้าของพวกเราอยู่ที่นั่น เราต้องการอะไรสักอย่างที่มาส่องสว่างในบริเวณนั้นทำให้พวกโจรเนี่ยมันตาผ้ามัวครับผม อ่า ตาผ้ามัว มันก็ต้องเป็นอันนี้สิ แสงสว่างใช่หรือไม่ล่ะ แสงสว่างเหรอ ใช่แหละ แสงสว่าง เนี่ยผ้ามัวพอไหมล่ะ เออ เอาไปสามห้าพอ ได้หนึ่งดาว ดาวนี่มันเก็บยากอยู่นะ เมื่อวานข้าเจอลูกหมาข้างถนนพอพามากลับมาก็เห็นว่าขาหลังมันบาดเจ็บอยู่ มีครีมสมานแผลหรือยารักษาหรือไม่ แน่นอน เป็นของเบสิก โอ้ย มีขวดหนึ่งพอดีเลยท่าน วัตถุดิบข้าจะหมดแล้วนะ เอาจริงๆ ปึ๊บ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  ตาช่าง ตาช่างนี้ นี่แหละ ท่านแนะนำเรื่องของการปลูกสมุนไพรในสวนข้าหน่อยได้ไหม ท่านรู้ไหมว่าทำไมอะไรถึงเติบโตไวนักในสวนของท่าน ทุกอย่างเป็นเพราะต้นไม้มนตาไงล่ะ ไม้ชนิดนี้หายากมาก ดูเหมือนว่ามีพืชพันธุ์อะไรก็ตามสามารถเติบโตข้างๆต้นไม้มนตาได้ทั้งนั้น แม้แต่พืชชนิดที่ปกติจะขึ้นในเฉพาะสถานที่ที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง โอ้ ไม่มีอัปเกรดต้นไม้มนตาเหรอ ขอดูสินค้าหน่อยสิ เนี่ยแหละที่ข้าต้องการ โอ้ my god มันเป็นสินค้าที่อันแสนแพงเหลือเกินครับผม ต่อรองเขาหน่อย มันแสนแพงอ่ะ สิบเอ็ด เฮ้ย คุ้มค่าอยู่ สิบเอ็ดเหรอ จากสิบสามเหรอ อือหือ ก็ไม่ได้ขนาดนั้น กลับดีกว่า เฮ้ย ชื่อเสียงหนึ่งร้อย นักปรุงยาเอ๋ย ข้าอยากได้น้ำยารักษา เมื่อวานข้าไล่ตามหัวขโมยคนหนึ่ง ข้าพยายามจะจับมัน มันเอากริชแทงข้าเข้าที่เอว แผลไม่ถึงตายดอก แต่ก็ขยับตัวไม่ค่อยจะไหวเลย ข้าต้องการรักษาตัวอย่างรวดเร็วจะได้กลับไปทำงานปกป้องเมืองครับผม แน่นอนครับ อุ้ย มีปะเนี่ย เออ ไม่มีแล้วทุกคน มันหมดอะ เอาอันนี้ไปก่อนได้ปะล่ะ นั่นเนี่ย ไม่พอใจอีก ไม่มี ขอโทษ โอ้โห แย่ สวัสดีข้าอยากได้น้ำกรด อย่าให้ผิดหวังล่ะ โอ้โห น้ำกรดเหรอ เอาวะ โอ้ย เขาใจหนัก เขาใจหนัก แต่เราจะเป็นคนเลวไม่เป็นไรครับผม คนเลวเป็นได้ ไม่ ไม่ต้องเป็นทุกวันนะครับผม คนเลวไม่จำเป็นต้องทุก ต้อง ต้องเป็นกันทุกวันครับ แปดสิบ <gasps> โอ้ my gosh ต่อไปครับผม สวัสดี ข้าต้องการความช่วยเหลือ เอ่อ เจ้าของโรงเหล้าในพื้นที่ เขามาขอให้ข้าช่วยปรุงเบียร์ชนิดพิเศษสำหรับแขกโวยวายน่ะ พวกมันชอบดื่มมากไปแล้วก่อความวุ่นวายแก่ลูกค้าคนอื่น เจ้าของโรงเหล้าอยากมีเครื่องดื่มที่ทำให้พวกขี้เมามัน อ๋อ ซึมเตรียมติดร้านไว้เสมอ ท่านคิดอะไรออกบ้างไหม เฮ้ย ข้ามีแบบ เชื่องช้า บางทีพวกเขาก็ไม่น่าให้ขี้เมาเข้าโรงเหล้าเลยเนอะ นั่นสินะ ไม่งั้นใครจะมาดื่มเหล้าแล้วพกเงินมาด้วย โรงเหล้าทุกล้วน เอ้ย ทุกแห่งล้วนมีพวกขี้เมา พวกเขามากันไม่ขาดสายเลยล่ะ เอ่อ ข้ารู้สึกว่าเชื่องช้า อืม หืม จะทำได้ไหมล่ะ มันไกลอ่ะ แป๊บนึงนะ เชื่อง เดี๋ยว เดี๋ยว เชื่องช้าอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย เราไม่ได้บันทึกสูตรไว้นะ เอ่อ เริ่มต้นจากตรงนี้ได้ไหม อืม ไม่ได้ครับ วัตถุดิบไม่พอนะ ขอโทษจริงๆ ไม่ได้ครับผม <laughs> รู้สึกผิดเลย คนที่ข้าต้องจุดๆๆ เอาเป็นว่าคอยดูแล เขาน่ะ เขาไปที่โรงอาบน้ำบ่อยมาก เขาบอกว่าไอ้น้ำที่นั่นดีต่อสุขภาพ ท่านมีอะไรที่ลงไปในถังน้ำแล้วทำให้พวกไอ้น้ำนั้นมันไม่ค่อยเดือดสุขภาพบ้างไหม <laughs> โอ้ย คือเราเหนื่อยใจกับพวกมึงจริง คือน้ำกรดเหรอ ทำไม่ได้อีก ยาพิษ อ่ะ เนี่ย ยาพิษอย่างเงี้ย ไอ้ ไอ้ของอย่างเงี้ย อ่ะ <laughs> โอเค ข้าไม่มี ข้ารู้สึกดีใจมากที่ข้าไม่มี <laughs> ถ้าข้ามีก็คงให้ท่านไปแล้ว โอ้ย จะบ้าตาย สูตรในตำนานนะผม อ๋อ นี่คือสูตรในตำนาน นี่ก็คือ อัปเกรดร้าน อ๋อ ยังไม่ได้นะ อย่างที่บอกนะครับผม อืม ตอนนี้ เอ่อ เรามาดู achievement กันก่อนดีกว่าครับผม มีความนิยมของเลเวลสี่ สร้างน้ำยาระเบิดนะ โอเค แล้วก็มีอะไรครับผม อืม ยังไม่ครบนะฮะ อ๋อ เราควรทำไปตามนี้หรือเปล่า โอเค เราควรสร้างน้ำยาระเบิดกับ เอ่อ อะไรนะ ความนิยมของเลเวลสี่ อ่ะ โอเค ได้ครับผม ไป หมดแล้วลูกค้าวันนี้ นอน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ โอเค มาครับ อืม ต่อไปเราลองไปดูที่ป่าของเรา โอ้ เราต้องการกระดิ่งไฟอย่างมากครับผม อันนี้คืออะไรครับ เห็ดสีแดง สีไม่แดงอาจจะมีแรงคนยาได้ไงใช่ไหม เออ เราจะต้องทำระเบิดนะฮะ ระเบิด อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันนี้อยู่ตรงนี้เนาะ ระเบิดใช่ไหม อ่า เดี๋ยวผม แป๊บนึงนะฮะ ระเบิด ผมคิดว่ามันน่าจะไปอยู่แถวแถว ไฟไหม แถวแถวไฟ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูก่อนนะฮะ อืม อันนี้ เราจะขึ้นไปทางนี้ครับ สายบนเนาะ อืม สายไปหนึ่งอันก่อน โอเค อ่า แล้วก็ใส่ไฟ บดให้ละเอียดเลยครับผม โอเค แล้วก็ อ่า ไฟอีกสักทีหนึ่ง เอาแค่นี้พอก่อน ชึด นะ ชึด แค่นี้พอนะ โอเค แล้วก็ใส่ลงไป เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้ใส่อันนี้ โอ้ย <laughs> กระเด็น อ่า แล้วก็อันนี้ครับผม ขึ้นครับ บดไป ตำ ตำให้แหลก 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 แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ใส่ไฟไปอันนึงครับผม ไปเลย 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 ดูที่จะเจอไหม ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เปิดนะ เฮ้ย มีครับผม ทุกคน อ้าว เอาแล้ว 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 เอ้ย อย่านะ อย่ากดผิด ปรับเข้าไปครับ เอ้า น้ำยาระเบิดครับผมทุกคน บันทึกดิ รออะไรล่ะ โอเค ในเมื่อเราได้น้ำยาระเบิดแล้ว อืม เราก็ไปขายของกันดีกว่าครับผม เฮ้ย ไม่กันวะ ขอดูสินค้าหน่อย ท่านไปเอาดาบจำนวนตาจากไหน เขาบอกบังเอิญ เอ่อ ข้ารู้จักจอมเวทนักปลุกเสกอยู่ไม่น้อย ข้าซื้อมาเป็นจำนวนมาก ใช้สำหรับ ไอ้ใช้เองบ้าง และส่วนที่เหลือก็ขายพออะไรนิดหน่อย ที่ เอ่อ ที่ข้าไม่ได้ทำเพื่อเงินนะ เพื่อสานความสัมพันธ์นี้นะ นักปรุงยาคนอื่น เอานะ เอาล่ะ ท่านจะเอาสักหน่อยไหม <laughs> โอ้ย ราคาไม่ลงเลยอ่ะ ท่านอ่ะ โอ้ วันนั้นข้ามีตังค์น้อยด้วยด้วยดิ อื้อหือ ต่อรองสักหน่อยละกัน ปั๊บ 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 โอ้โห ตาช่างมันหนักอ่ะ ตาช่างนี้มันหนักขวา เฮ้ย ข้ากดผิดเหรอ แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้โห ลูกกดผิดอ่ะ กดผิดคือโดนโทษ โทษแบนเยอะมาก โอเค เฮ้ย โคตรแพงเลยท่าน กลับ สวัสดี มีท่อนซุงหนึ่งหล่นใส่คนตัดฟืนที่โรงเลื่อยเขาไม่ตายหรอก แต่ขาเขาบาดเจ็บสาหัสมาก มีอะไรช่วยรักษาเขา ขาเขาบ้างได้ไหมล่ะ จัดไป เอาไปสองขวดก่อน เดี๋ยวก็คงมีคนมาอีกอะ ข้ารู้สึกว่ามันถูกมากเลยครับท่าน ขาย สวัสดีตอนบ่าย เจ้าของร้านเหล้าใกล้ๆนี้ส่งข้ามา เขาอยากได้น้ำยาที่สามารถเปลี่ยนน้ำให้เป็นน้ำแข็ง เพราะเขาให้ข้าม ภูเขามาส่งน่ะแพงมากเลย แต่ลูกค้าชอบเบียร์ที่ ไอเบียร์และเอลที่เย็นๆช่วยข้าทีเถิด ละแล้วเราจะเลี้ยงเหล้าท่านอย่างดี ท่านแวะไปคราวหน้า เออถ้าท่านแวะไปคราวหน้าเนาะ น้ำแข็งใช่ไหม ได้มาสอง โอ้โห นี่ทำได้สองขวดเนาะ เอาไป ขอราคาเด็ดๆโดนๆหน่อยเลยพัน ยี่สิบเอ็ดเหรอ ได้อยู่ ข้าปลูกต้นเบอร์รี่ต่างๆไว้ในสวน ข้าอดใจรอพวกมันโตจนไม่ไหวแล้ว ท่านมีอะไรที่จะพอช่วยมันมั่งได้ไหมล่ะ อันนี้ได้ปะล่ะ ได้อยู่ว่ะ ก็ได้อยู่นะ จะได้ใช้สักทีไม่ใช่หรอก เอ้ย ลุงเห็ดมาอีกแล้วอ่ะ ลุงเห็ดอ่ะ โอ้ เห็ดแม่มอส เห็ดแม่มอส ซะหน่อยละกัน ลงเห็ดแม่มด โห ต่อได้แค่นิดเดียวเองนะ น้อยมาก ไป กลับไปท่าน ท่านเนี่ยชอบมาดูดเงินข้า สามีข้าเพิ่งทิ้งไปหาผู้หญิงอื่น ข้าสืบจนรู้รังรักของทั้งคู่จนได้ ข้าทนให้เขามีความสุขกับใครอื่นไม่ได้ดอก ข้าอยากให้เขารู้สึกถึง ไฟริษยาของข้า ข้าอยากได้ เอ้ย ข้าอยากให้บ้านของพวกมันทั้งสองพันและจมอยู่ในกอง อุ้ยมันฆ่าคนไม่เอาท่าน โอ้ ท่านนักปรุงยาข้าอยากได้น้ำยาที่ช่วยเพิ่มพละกำลัง ทำให้ข้าต่อสู้ได้อย่างบ้าคลั่ง ข้าจะได้มีพลังเทียบเท่าคนสิบคน ท่านมีน้ำยาอะไรแบบนั้นไหม อะไรอ่ะ เนี่ยเหรอ น้ำยาที่มันเป็น พลังเหมือนสิบคนเลยเหรอ โอ้โห ตายแล้ว แย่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  อืม พลังเหมือนสิบคนเหรอ พลังเหมือนสิบคน เอ่อ อันนี้เหรอ แข็งแกร่งเหรอ แข็งแกร่ง เหรอ ใช่หรือเปล่า แป๊บนึงนะ ผมขอคิดก่อน มันน่าจะมาอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือกรดนะฮะ อันนี้คือกรด เอ่อ อืม ไม่รู้อะ ผมไม่แน่ใจ คิดว่า คิดว่าเอาเป็น เอ้อ ไม่มี <laughs> ลูกๆนอนไม่หลับตอนกลางคืน พวกเขามักจะกังวลเรื่องสัตว์ประหลาดใต้เตียง หรือริมหน้าต่างอยู่เสมอ ไม่ว่าข้าจะพยายามกล่อมเท่าไหร่ ท่านมีนะ มียานอนหลับให้พวกเด็กๆบ้างไหม เฮ้ย เอายานอนหลับใส่ให้เด็กเลยเหรอครับ เอาเราเนี่ยนอนหลับข้าไปไหนล่ะ หมดสต็อกหรือ ดูก่อนนะครับผม ยานอนหลับต้องออกขวานะฮะ อ๋อ ขวานี้ครับ อืม นะ เราต้องผสมสูตรกันใหม่นะ ออกขวา ออกขวาไปเลย มีเห็ดหนึ่งอัน ออกขวาครับผม ต้องเอาเห็ดไปก่อนนะ น้ำร่อง ฟึบ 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 แล้วก็ขวานี่ใช่ไหม ขวา ใส่เข้าไป ขวา เฮ้ย จะพอไหมเนี่ย โอเค ใส่เข้าไป แล้วก็ นี่ครับ น้องเห็ดอีกอันหนึ่งครับ น้องเห็ด โอเค เปลืองอยู่นะเนี่ย เปลืองใช้ได้เลยนะท่าน บันทึกสูตรก่อน โอเคครับผม ได้แหละ ผมได้มันมาแล้ว อยากให้ลูกท่านนอนหลับใช่หรือไม่ ข้ามีตัวช่วย ขอแพงๆหน่อยนะ ต่อไปครับผม ท่านสบายดีนะ ถ้าปรุงยายังไม่มีอะไรไล่คำสาปใช่ไหม หัวเราะ วันนี้ข้าค่อนข้างเหนื่อยขนาดจะหัวเราะยังหมดแรง ท่านเข้าใจนะ ว่าจอมอาคมน่ะเป็นงานหนัก ท่านมีน้ำยาฟื้นฟูมานาให้ข้า เนี่ย โอ้โห คือต้องการที่แบบแบบเป็นเพรียวนะครับผม เป็นเพียวมานาเพรียว ไม่มีครับผม อ๋อ เศร้าอ่ะ ถามเขาก่อนดีกว่า มีเยอะเลยหัวเราะ ข้าไม่ใช่จอมขมังเวทคนเดียวในแถบนี้หรอกนะ ก็ไม่ใช่คนที่น่ากลัวที่สุด เชื่อข้าสิ จบ จบเลย ไม่มีนะ โอเคครับผม ไป ไปนอน วัตถุดิบเราเริ่มขาดแคลนว่ะโอเคครับผม เราก็จบ part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วมาต่อกัน part หน้า ถ้าชอบงั้นกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ